วันนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากลูกค้านะครับไม่ใช่ลูกค้าของผมหรอกแต่เป็นลูกค้าของคนอื่นแต่ว่าเขาก็มาปรึกษาผมแหละในเรื่องของการปลูกต้นหอมนะครับว่าทำไมเฮ้ยใช้ JC 633 แล้วใช้ทองล้นแล้วทำไมต้นหอมของเราไม่ดีขึ้นเลยเราก็เลยต้องซักถามครับเรื่องของภูมิประเทศเรื่องของที่ดินเรื่องของพันธุ์เรื่องของวิธีการใช้นู่นนี่นั่นทั้งหมดเลยผมก็นั่งค้นคิดเฮ้ยที่เขาใช้เนี่ยมันคือแบบ full set เต็ม steam เลยนะคือเขาใส่แบบไร่ละ2กระสอบไถกลบเรียบร้อยแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่งตอนช่วงที่มันทำให้มันพุ่งขึ้นมาเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ได้ผลฉีดพ่นปุ๋ยน้ำให้ทางใบด้วยเพราะว่าตัวต้นหอมเนี่ยมันมีอายุที่สั้นพอเวลาเราเก็บเกี่ยวมันใช้เวลาประมาณแค่เดือนเดียวเนาะก็เก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องอยู่ที่ตรงนี้หรือถ้าจะล้มเหลวมันก็อยู่ที่ตรงนี้เขาก็ใช้อย่างเต็ม full set เต็ม steam ทำไมถึงไม่ได้ผลทำไปทำมาพูดคุยกันจบจับเรียบร้อยแล้วมันก็เลยทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยการที่เราปลูกต้นหอมเนี่ยแล้วจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันเก็บเกี่ยวผลผลิตได้2รูปแบบรูปแบบแรกก็คือเก็บหัวของมัน ต้นหอมมันเก็บหัวแล้วเอาไปขายได้ใช่ไหมฮะกับอันอย่างที่2คือเราเน้นต้นของมันที่เป็นใบชลูดขึ้นมามันเก็บได้2อย่างเพราะนั้นพอมันเก็บทั้ง2อย่างแล้วสูตรการใส่ปุ๋ยมันก็เลยเหมือนกันไม่ได้นะครับผมถามเขาว่าเฮ้ยแล้วใช้แบบนั้นเนี่ยโอเคแหละว่าใบของมันมันไม่พุ่งแต่เขาบอกว่าหัวของมันใหญ่หัวใหญ่มากนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ปุ๋ย JC 633 พร้อมกับการฉีดพ่นให้ทางใบคือมันขยายออกข้างครับหัวมันใหญ่ขึ้นขยายออกข้างแต่มันไม่พุ่งอ่ะเขาอยากจะให้พุ่งถ้าเกิดเราอยากจะให้ต้นหอมมันพุ่งหัวของมันจะต้องเล็กใช่ไหมที่เราไปซื้อกินตามท้องตลาดอ่ะหัวของมันต้องเล็กแล้วมันก็จะพุ่งขึ้นไปแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการหัวใหญ่เราใช้สูตรแบบนี้แหละก็คือ JC 633 ใส่ไร่ละ2กระสอบแล้วก็ฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ plus 1 301 หิวทุกๆ7วันอย่างเงี้ยโอเคได้เลยเต็มที่หัวใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้มันพุ่งแสดงว่าการพุ่งนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไนโตรเจนที่สูงถ้าพูดง่ายๆก็คือทำให้มันบ้าใบอ่ะถ้าเป็นต้นไม้อื่นบ้าใบไม่ดีนะครับแต่ต้นไม้ต้นหอมเนี่ยเราจำเป็นต้องกินใบมันต้องทำให้บ้าใบถ้าวันนี้เรายังไม่ปรับตัวที่ดินของเราแน่นอนว่าเราจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีครับในการเป็นส่วนผสมอาจจะผสมปุ๋ยเคมีสัก70แล้วก็ปุ๋ย JC 63หรือทองล้นหรือมูลค้างคาวสัก30ให้มันผ่านพ้นงวดนี้ไปก่อนพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วทีนี้อยากจะให้เพื่อนๆได้พักดินด้วยการปลูกถั่วครับปลูกพืชตระกูลถั่วไม่ว่าจะเป็นตัวเคี้ยวหรือถั่วอะไรก็แล้วแต่ครับปลูกพืชตระกูลถั่วครับให้เต็มแปลงเลยพอมันเริ่มออกดอก ไถกลบเลยครับไถกลบตอนช่วงออกดอกนี่แหละอย่าให้มันเป็นเม็ดนะเพราะช่วงเวลานั้นรากของต้นถั่วหรือปมของรากต้นถั่วเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการดึงไนโตรเจนที่อยู่ในอากาศลงมาสู่ดินช่วงเวลานั้นแหละเหมาะที่สุดแล้วครับออกดอกเนี่ยมันดูดได้มากที่สุดเราทำลายมันตอนนั้นไถกลบตอนนั้นมันจะทำให้ไนโตรเจนในดินเนี่ยสูงมากๆอันนี้คือหลักการแบบออร์แกนิกเนาะแล้วทีนี้เราก็ค่อยใช้ปุ๋ย JC 63 ลงเพื่อปรับสภาพดินแล้วก็ปลูกต้นหอมซ้ำอีกทีหนึ่งอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับว่าเราจะต้องทำแบบนี้ไปกี่ฤดูกาลแต่ถ้าเกิดว่าทำทุกๆฤดูกาลมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้เลยครับว่าพื้นฐานที่ดินของเราณตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงโดยเฉพาะยิ่งคนที่ใช้เคมีอยู่เป็นประจำสภาพของดินย่อมไม่แข็งแรงอยู่แล้วครับอาจจะเป็นกรดบ้างละดินเปรี้ยวบ้างละซึ่งตัวนี้มันก็จะมีผลในด้านของการดูดซึมไนโตรเจนเช่นเดียวกันนะครับเราก็ต้องใช้ JC 63 เพื่อจะไปปรับครับแต่ถ้าเกิดปรับแล้วมันยังไม่ได้ผลก็อาจจะต้องใช้ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยถ้าเกิดใครจะเป็นออร์แกนิก 100% เราก็ต้องค่อยๆปรับครับค่อยๆฟื้นที่ดินของเราให้มีไนโตรเจนเยอะๆด้วยการใช้ต้นถั่วนี่แหละในการเพิ่มไนโตรเจนให้มากๆเมื่อไนโตรเจนสูงมันก็จะทำให้ต้นหอมของเราเนี่ยบ้าใบต้นของมันก็จะพุ่งทะยานสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับส่วนการฉีดพ่นปุ๋ยให้ทางใบอันนี้ดีอยู่แล้วครับฉีดพ่นไปเลยครับเต็มที่สรุปเลยนะครับช่วงแรกๆอาจจะต้องใช้เคมีร่วมด้วยในการที่จะกระตุ้นให้มันได้ผลผลิตแล้วพอจบฤดูกาลก็หมั่นที่จะปลูกต้นถั่วเพื่อเพิ่มไนโตรเจนในดินทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆครับถ้าจะใช้ปุ๋ยเคมีก็ใช้ควบคู่กับ J10 3 ครับเพื่อฟื้นฟูสภาพดินด้วยเพราะถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะทำให้ดินเสื่อมเร็วขึ้นครับลองไปสังเกตสถิติดูนะฮะรอบก่อนกับรอบนี้อัตรามันจะน้อยลงครับถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวเพราะว่าดินมันเสียแต่ถ้าเกิดเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีด้วยทั้ง J4 3 หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ดินของเราเนี่ยได้มีการฟื้นฟูต้องให้เวลากับเขาครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องหมั่นดูค่า pH หรือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินเพราะพืชตระกูลนี้มันไวต่อการเปลี่ยนแปลงมันอ่อนแอกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยนะฮะสรุปเป็น step นะครับถ้าเราเคยใช้ปุ๋ยเคมีอยู่เป็นประจำแล้วเราหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีในช่วงแรกเราอาจจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเคมีสักครึ่งหนึ่งผสมกันเพื่อเป็นการค่อยๆปรับสภาพของต้นไม้และก็สภาพของดินแล้วหลังจบฤดูกาลเราปลูกถั่วถั่วออกดอกปุ๊บไถกลบเลยครับแล้วก็หว่านด้วย J4 3 อาจจะผสมเคมีน้อยลงกว่าเดิมแล้วก็ค่อยๆปรับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับค่อยๆปรับค่อยๆปรับค่อยๆปรับแบบนี้ไปแต่ถ้าเกิดทำสูตรนี้แล้วไม่ได้ผลแสดงว่าที่ดินตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะในการปลูกต้นหอมต้นกระเทียมนะครับต้นหอมต้นกระเทียมเหมือนจะขึ้นง่ายนะขึ้นง่ายครับแต่ว่าดูแลรักษาเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับคำถามของพี่น้องเกษตรกรที่ถามเข้ามาด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ